ครับสวัสดีครับ วันนี้กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านหนองเทา ตำบลเมืองน้อยอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้เราได้ รวบรวมยางขายในระบบ ทีอาร์ ทีผ่านตลาดกลางบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งยางเราวันนี้ แปดถึงสิบมีดนะครับ ใช้น้ำกรดฟอร์มิก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเราประมาณการยางไว้อยู่ ยี่สิบ ตันนะครับ ต่อไปนี้เราจะให้ คณะกรรมการ สาธิต ผ่า ยางเพื่อหา ค่า ดี อาร์ ซี นะครับ เชิญคณะกรรมการผ่าครับ ยางค่อน ข้างจะสวยเลยนะครับงวดนี้เพราะว่ายางหลายมีดนะครับแปดถึงสิบมีด เพราะน้ำแทบจะไม่มีเลยนะครับ อ่าก็เป็นเนื้อยางที่สวยนะครับ ครับ มันสวยสวยนะครับเนื้อยางที่สวยอยู่นะครับ เออ ดี อาร์ ซี ดีมากนะครับ วันนี้ทางกลุ่มก็ขอ ขอบพระคุณไปยังท่านผู้ประมูลนะครับ แล้วก็ทางตลาดกลางบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็ ทาง เครือข่ายกยท สาขาเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกลุ่มมาตลอดนะครับ ครับวันนี้ขอ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผมครับสวัสดีครับ